สรรพนาม สรรพนามนั้นแบ่งเป็นสองคือ ปุริสสรรพนามหนึ่ง วิเศษณสรรพนามหนึ่ง ปุริสสรรพนามนั้น เป็นศัพท์สำหรับใช้แทนชื่อคนสัตว์และสิ่งของที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้น เพื่อจะไม่ให้เป็นการซ้ำซาก นับตามบุรุษที่ท่านจัดไว้ในอาขยาตจัดเป็นสามคือ ตะศัพท์หนึ่ง ตุมหะศัพท์หนึ่ง อัมหะศัพท์หนึ่ง วิเศษณสรรพนามนั้นคล้ายๆกับคุณนาม แต่มีวิธีแจกไม่เหมือนคุณนาม แบ่งเป็นสองคือ อนิยมหนึ่ง นิยมหนึ่ง ศัพท์เหล่านี้คือ ยะ อัญญะ อัญญตระ อัญญตมะ ประ อประ กตระ กตมะ เอกะ เอกจะ อุภยสัพพกิง เป็นอนิยม ตะ เอตะ อิมะ อะมุ เป็นนิยม ยะศัพท์นั้นพิจารณาเห็นว่าไม่เป็นอนิยมแท้ทีเดียว เพราะเข้ากับตุมหะ อัมหะศัพท์ก็ได้ แต่ประสงค์แปลยะศัพท์ว่าใด แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นอนิยมแท้ วิเศษณสรรพนามสองอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นสามลิงค์ แจกได้ทั้งสามลิงค์ ในสรรพนามทั้งปวงไม่มีอารัปปนะ วิธีแจกปุริสสรรพนาม ตะศัพท์ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง โสเต ทุติยาที่สอง ตังนัง เตเน ตติยาที่สาม เตนะ เตหิ จตุถีที่สี่ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง ปัญจมีที่ห้า ตัสมา อัสมา ตัมหา เตหิ ฉัฏฐีที่หก ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง สัตตมีที่เจ็ด ตัสมิง อัสมิง ตัมหิ เตสุ ตาศัพท์ในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง สาตา ทุติยาที่สอง ตังนัง ตา ตติยาที่สาม ตายะ ตาหิ จตุถีที่สี่ ตัสสะ อัสสะ ติสสา ติสสายะ ตาสัง ตาสานัง ปัญจมีที่ห้า ตายะ ตาหิ ฉัฏฐีที่หก ตัสสา อัสสา ติสสา ติสสายะ ตาสัง ตาสานัง สัตตมีที่เจ็ด ตายะ ตัสสัง อัสสัง ติสสัง ตาสุ ตศัพท์ในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง ตัง ตานิ ทุติยาที่สอง ตังนัง ตานิ ตติยาที่สาม เตนะ เตหิ จตุถีที่สี่ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง ปัญจมีที่ห้า ตัสมา อัสมา ตัมหา เตหิ ฉัฏฐีที่หก ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง สัตตมีที่เจ็ด ตัสมิง อัสมิง ตัมหิ เตสุ ตุมหะท่าน ทั้งสองลิงค์แจกอย่างเดียวกันดังนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง ตวัง ตุวัง ตุมเหโว ทุติยาที่สอง ตัง ตวัง ตุวัง ตุมเหโว ตติยาที่สาม ตยา ตวยา เต ตุมเหหิ โว จตุถีที่สี่ ตุยหัง ตุมหัง ตวะเต ตุมหากัง โว ปัญจมีที่ห้า ตยา ตุมเหหิ ฉัฏฐีที่หก ตุยหัง ตุมหัง ตวะเต ตุมหากัง โว สัตตมีที่เจ็ด ตยิ ตวยิ ตุมเหสุ อัมหะ ข้า ทั้งสองลิงแจกอย่างเดียวกันดังนี้ เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งอหังมะยังโน ทุติยาที่สองมังมะมังอัมเหโน ตติยาที่สามมยาเมอัมเหหิโน จตุถีที่สี่ไมหังอัมหังมะมะมะมังเมอัมหากังอัสมากังโน ปัญจมีที่ห้ามยาอัมเหหิฉัตถีที่หกไมหังอัมหังมะมะมะมังเมอัมหากังอัสมากังโน สัตตมีที่เจ็ดมยิอัมเหสุ วิธีแจกอนิยมวิเศษณะสรรพนาม ยะศัพท์ใดในปุงลิงแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งโยเยทุติยาที่สองยังเย ตติยาที่สามเยนะเยหิจตุถีที่สี่ยัสสะเยสังเยสานัง ปัญจมีที่ห้ายัสสมายัมหาเยหิฉัตถีที่หกยัสสะเยสังเยสานัง สัตตมีที่เจ็ดยัสมิงยัมหิเยสุ ยะศัพท์ใดในอิทธิลิงแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งยัง ยายาทุติยาที่สองยังยาตติยาที่สามยายะยาหิจตุถีที่สี่ยัสสะเยสังเยจตุถีที่สี่ยัสสายาสังยาสานังปัญจมีที่ห้ายายะยาหิฉัตถีที่หกยัสสายาสังยาสานังสัตตมีที่เจ็ดยัสสังยาสุ ยะศัพท์ใดในนปุงสกลิงแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งยังยานิทุติยาที่สองยังยานิตติยาที่สามเยนะเยหิจตุถีที่สี่ยัสสะเยสังเยสานังปัญจมีที่ห้ายัสสมายัมหาเยหิฉัตถีที่หกยัสสะเยสังเยสานังสัตตมีที่เจ็ดยัสมิงยัมหิเยสุ ศัพท์เหล่านี้แจกเหมือนยะศัพท์ อัญญะอื่น อัญญตระคนใดคนหนึ่ง อัญญตมะคนใดคนหนึ่ง ปะระอื่น อปะระอื่นอีก กัตระคนไหน กัตมะคนไหน เอกะ คนหนึ่งพวกหนึ่ง เอกจะบางคนบางพวก อุภยะทั้งสอง สัพพะทั้งปวง กิงใครอะไร กิงศัพท์ใครอะไร คงรูปเป็นกิง อยู่แต่ในนปุงสกลิงปฐมาวิภัตติทุติยาวิภัตติเอกวจนะเท่านั้น นอกนั้นแปลงเป็นกะแล้วแจกได้ทั้งสามลิงเหมือนยะศัพท์ กิงศัพท์ที่มีจิต่อท้าย เอกวจนะ แปลว่าน้อย บางคนบางสิ่ง พหุวจนะ แปลว่าบางพวกบางเหล่า กิงศัพท์ในปุงลิงค์ที่มีจิต่อท้ายแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งโกจิเกจิทุติยาที่สองกันจิเกจิตติยาที่สามเกนะจิเกหิจิจตุถีที่สี่กัสสจิเกสันจิเกสานันจิ ปัญจมีที่ห้ากัสสมาจิกัมหาจิเกหิจิฉัตถีที่หกกัสสจิเกสันจิเกสานันจิ สัตตมีที่เจ็ดกัสมินจิกัมหิจิเกสุจิ กิงศัพท์ในอิตถีลิงค์ที่มีจิต่อท้ายแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งกาจิกาจิ ทุติยาที่สองกันจิกาจิ ตติยาที่สามกายจิกาหิจิ จตุถีที่สี่กัสสาจิกาสันจิกาสานันจิ ปัญจมีที่ห้ากายจิกาหิจิ ฉัตถีที่หกกัสสาจิ กาสันจิเกกาสานันจิ สัตตมีที่เจ็ดกาสันจิกัสสันจิ กาสุจิ กิงศัพท์ในปุงลิงค์ที่มีจิต่อท้าย แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง กิญจิ กานิจิ ทุติยาที่สอง กิญจิ กานิจิ ตติยาที่สาม เกนะจิ เกหิจิ จตุถีที่สี่ กัสสจิ เกสัญจิ เกสานัญจิ ปัญจมีที่ห้า กัสมาจิ กัมหาจิ เกหิจิ ฉัฏฐีที่หก กัสสจิ เกสัญจิ เกสานัญจิ สัตตมีที่เจ็ด กัสมิญจิ กัมหิจิ เกสุจิ กิงศัพท์ที่มียะนำหน้าจิต่อท้าย แปลว่าคนใดคนหนึ่ง หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปุงลิง โย โกจิ อิตถีลิง ยา กาจิ นปุงสกลิง ยังกิญจิ กิงศัพท์ถ้าเป็นคำถาม แปลว่าหรือ กิง ปเนตัง อาวุโส ปฏิรูปัง ดูก่อนอาวุโส ก็ข้อนั้นสมควรหรือ กิงศัพท์ที่เป็นคำถามถึงเหตุที่เป็น แปลว่าทำไม กิง ปาริตะ ปมัชชสิ ดูก่อนปาริตะ ทำไมท่านประมาทอยู่ วิธีแจกนิยมวิเศษณสัพพนาม เอตะศัพท์นั่นในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง เอโส เอเต ทุติยาที่สอง เอตัง เอนัง เอเต ตติยาที่สาม เอเตนะ เอเตหิ จตุถีที่สี่ เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง ปัญจมีที่ห้า เอตัสมา เอตัมหา เอเตหิ ฉัฏฐีที่หก เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง สัตตมีที่เจ็ด เอตัสมิง เอตัมหิ เอเตสุ เอตะศัพท์นั่นในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง เอสา เอตา ทุติยาที่สอง เอตัง เอนัง เอตา ตติยาที่สาม เอตายะ เอตาหิ จตุถีที่สี่ เอตัสสะ เอติสสา เอติสายะ เอตาสัง เอตาสานัง ปัญจมีที่ห้า เอตายะ เอตาหิ ฉัฏฐีที่หก เอตัสสา เอติสสา เอติสายะ เอตาสัง เอตาสานัง สัตตมีที่เจ็ด เอตัสสัง เอติสสัง เอตาสุ เอตะศัพท์นั่นในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง เอตัง เอตานิ ทุติยาที่สอง เอตัง เอนัง เอตานิ ตติยาที่สาม เอเตนะ เอเตหิ จตุถีที่สี่ เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง ปัญจมีที่ห้า เอตัสมา เอตัมหา เอเตหิ ฉัฏฐีที่หก เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง สัตตมีที่เจ็ด เอตัสมิง เอตัมหิ เอเตสุ อิมะศัพท์นี้ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง อะยัง อิเม ทุติยาที่สอง อิมัง อิเม ตติยาที่สาม อิมินา อะเนนะ อิเมหิ จตุถีที่สี่ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง ปัญจมีที่ห้า อิมัสมา อิมัมหา อัสมา อิเมหิ ฉัฏฐีที่หก อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง สัตตมีที่เจ็ด อิมัสมิง อิมัมหิ อัสมิง อิเมสุ อิมะศัพท์นี้ในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง อะยัง อิมา ทุติยาที่สอง อิมัง อิมา ตติยาที่สาม อิมายะ อิมาหิ จตุถีที่สี่ อิมัสสา อิมิสสา อิมิสสายะ อัสสา อิมาสัง อิมาสานัง ปัญจมีที่ห้า อิมายะ อิมาหิ ฉัฏฐีที่หก อิมิสสา อิมิสสายะ อัสสา อิมาสัง อิมาสานัง สัตตมีที่เจ็ด อิมิสสัง อัสสัง อิมาสุ อิมะศัพท์นี้ในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง อิทัง อิมานิ ทุติยาที่สอง อิทัง อิมัง อิมานิ ตติยาที่สาม อิมินา อะเนนะ อิเมหิ จตุถีที่สี่ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง ปัญจมีที่ห้า อิมัสมา อิมัมหา อัสมา อิเมหิ ฉัฏฐีที่หก อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง สัตตมีที่เจ็ด อิมัสมิง อิมัมหิ อัสมิง อิเมสุ อมุศัพท์โน้นในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง อะมุ อะมู ทุติยาที่สอง อะมุง อะมู ตติยาที่สาม อะมุนา อะมูหิ จตุถีที่สี่ อมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง ปัญจมีที่ห้า อมุสมา อะมุมหา อะมูหิ ฉัฏฐีที่หก อมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง สัตตมีที่เจ็ด อมุสมิง อมุมหิ อมูสุ อมุศัพท์โน้นในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง อะมุ อะมู ทุติยาที่สอง อะมุง อะมู ตติยาที่สาม อะมุยา อะมูหิ จตุถีที่สี่ อมุสสา อะมูสัง อะมูสานัง ปัญจมีที่ห้า อะมุยา อะมูหิ ฉัฏฐีที่หก อมุสสา อะมูสัง อะมูสานัง สัตตมีที่เจ็ด อมุสสัง อะมูสุ อมุศัพท์โน้นในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ เอกวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง อะทุง อะมูนิ ทุติยาที่สอง อะทุง อะมูนิ ตติยาที่สาม อะมุนา อะมูหิ จตุถีที่สี่ อมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง ปัญจมีที่ห้า อมุสมา อะมุมหา อะมูหิ ฉัฏฐีที่หก อมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง สัตตมีที่เจ็ด อมุสมิง อะมุมหิ อะมูสุ อมุศัพท์นี้อาเทศเป็นอสุบ้างก็ได้ อมุและอสุทั้งสองนี้ ถ้ามีกะเป็นที่สุด เป็นอมุกะ อสุกะ ดังนี้ แจกตามแบบยะศัพท์ทั้งสามลิงค์ อมุและอสุที่มีกะเป็นที่สุด ท่านมีใช้มากกว่าที่ไม่มีกะ